ไม่มาแต่แกงพะโล้มานะครับ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะเป็นแกงฮังเล
แกงเหลืองแกงเหลือง
ระยองระยองระยอง แกงเหลืองเหรอ
แกงเหลือง
โอ้โหตัวเหลืองใช่ ระยองระยองมีแกงอะไรอร่อยอร่อยบ้างครับผม แกงอะไรฮะ นี่ผมพูดกับใครอยู่ครับผม นี่ผมพูดกับใครอยู่ครับผม
เอว anyway น้อง
เฮ้ยเราพูดกับตัวเองหรือเปล่า
คุยกับหัวไหล่อะค่ะเมื่อกี้
ชาวระยองจ๋าชาวระยองจ๋า
เขาก็นึกไม่ออก
ชาวระยองชั้นล่างขอเสียงหน่อย ชาวระยองชั้นบนขอเสียงหน่อย เดี๋ยวผมพูดกับใครอยู่ครับผม
แหมจะให้เขาตะโกนลงมาก็จะกระไรอยู่
พลิน พลินขอเสียงชั้นสองดังๆหน่อยได้ไหม
พ่อแม่พี่น้องคะช่วยน้องทำมาหากินนิดนึงนะคะเป็นอาชีพการทำงานของน้องซึ่งถ้าไม่มีน้องจะไม่รอดนะคะ
ครับผม ใช่ฮะ ครับผม
อ่ะชั้น2ชั้น3ขอเสียงหน่อยจ้า
ค่ะ
โอ้โหให้มันได้อย่างนี้
มันต้องน่ารักแบบนี้ค่ะ
สองคนขอสามชั้นรวมกันเลยขอเลย
1 2 3ขอเสียงหน่อย
1 2 3ขอตังค์หน่อย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ให้ด้วย
เงียบกิ๊บเลย
แหมที่เรื่องเงินทำไมเงียบเร็วจังเลยอ่ะ
ใช่เราจะไม่พูดอะไรมากแต่บอกเลยว่าวันนี้อิจฉามาตังมาก
ครับ ทำไม
เมื่อสักครู่นี้ต้องหาร5นะลูก
หารห้าหารห้า
ใช่ บนเวทีนี้ตังหารเท่านะครับผมได้มา
เดี๋ยวถามแล้วนะให้หารไหมคะ อ๋อให้คนอื่นเอาให้คนอื่นแต่ไม่ให้
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ให้คนอื่นแต่ไม่ให้มาตังเยี่ยมยอดมากครับวันนี้
จะบอกว่าสิ่งที่ทำทำถูกแล้วนะคะ
ใช่
ดีมากดี
ดีจริงๆไม่มีอะไรผิดเลย ครับผมปิ่นอยากพูดอะไรลูก
หนูขำเฉย
หนูขำเฉยๆหนูมาเพื่อขำวันนี้นะครับเราไม่ได้มีเพลงละครมาฝากแค่ตอนนี้เรากี่เรื่องแล้ว4เรื่อง
ค่ะ 4เรื่องแล้วด้วยกันใช่
ครับผมครับผมเรายังมีเพลงละครอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเพลงรู้จักดีแน่นอน
ค่ะทำไมล่ะคะ
มาตัง
ทำไมล่ะ
มาตัง
เดี๋ยวก่อนเรื่องเดี๋ยวก่อนนี่เพลงอะไรเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนนัดกันก่อนอะไรยังไง
เอา จัดเอา
เรื่องอะไรนะพี่ดิวบอกเขาไปก่อนเรื่องอะไร
อะไรนะสดสดอะไรนะตอนนี้อะไรสดสด
อะไรนะโสดสตอรี่
ละครเรื่องอะไรนะ
สดอะไรนะ
โสดสตอรี่
โสดสตอรี่
อ่ะ
หนูไม่แน่ใจว่าเพลงนี้ใครร้องหนูคิดว่าพี่พีน่าจะรู้ดีนะคะ ใครนะ ใคร
อ่ะ
พีนรู้ดีเพราะพีนเขาไม่ได้ใช้สมองจำ
อ่ะแหม
เขาใช้อะไรครับ
ทำไมคะ
พีนเขาใช้หัวใจจำคนร้องเพลงนี้
มันขยี้เหลือเกินเนี่ยทำไมจะขยี้อะไรขนาดนั้น ไม่พูดพร่ำทำเอาเป็นว่าเราขออนุญาตเจ้าของเพลงมาร้องแล้วก็แล้วกัน
ครับผมแต่เรามีข้อแม้ทุกคนครับถ้าเกิดพวกเราสนุกทุกคนช่วยสนุกไปกับเราได้ไหมครับผม
ว่า
ใช่ครับ
ปรบมือหากว่าใครกำลังสบายจงปรบมือพัด
บอกมากัน
หากว่าใครกำลังสบายจงปรบมือพัด เยี่ยมยอดเป็นการ sound check เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาเพลงขึ้นปรบมือด้วยนะครับผม
มาเลย
ทำไมมันเป็นสีม่วงอะ
เฮ้
เฮ้เฮ้
มาฉันแบบว่าฉันนะ
วันนี้ใส่กระโปรงมาก็เต้นได้นะคะสาวย่อต้องมานะวันนี้
เฮ้
ว่า
ตาต่อตากับเธอเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว battle battle หัวใจฉันมันเร็วเป็นเร็วไม่รู้ไปไหนตอนไหน
ว่า ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาโอ้โหสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
ทุกคน
เฮ้ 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 เฮ้ลงอีกค่ะไปอีกค่ะไป
ฟ้าสวยสวยอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้
เฮ้ เฮ้
เท่าที่รู้ตอนนี้อยากอยู่ตรงนี้ไม่ขอไปไหน
ว่า ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้า
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหวฉันไป
ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
มาลุกเต้นไปลุกมา ว่า
ว้าวมีหน่วยงานตายอยู่ไหมคะ ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ
โอ้ย
โอ้ แสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้า เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
อย่าให้เสียขอเด็ดๆสักท่าหนึ่ง
ขอท่าหนึ่ง
เอาสุดๆเลย
พร้อมกันค่ะ คิดคิดคิด
คิดคิดคิดไม่คิด
3 4
ทำ
เฮ้ยเด็กมันเอาอ่ะ
เด็กมันใจอ่ะ ใจ มันได้เสียงลงเลย
เต้นมาปุ๊บเราไม่อยากเต้นตามละ
แต่ว่ากว่าน้องจะคิดท่าเสร็จจบเพลงแล้ว
มา
จบเพลงพอดี
ยังไม่ทันเต้นเลย ชื่อน้องอะไรครับ
โถอุตส่าห์จะเก็บ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอะไรครับ ฮะ
โดม
ชื่อน้องโดม
น้องโดม น้องโดมมายืนตรงนี้ลูก
น้องโดม
คนนี้อาจจะไซส์เล็กไปไซส์เล็กไปไม่
อ๋อโถ
อ๋อ
ไป
ได้
ไซส์เล็กไปใช่ไหม
เดี๋ยวรอโตก่อน
ไม่สมจริงเลย
รอโต
เราโต
ไม่เป็นไรชื่อโดมเหมือนกัน
กลับบ้านไปรดน้ำเยอะ
มีความสุขกันเนาะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปกินเยอะๆนะลูกเดี๋ยว
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้น้องโดมด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับน้องพีนจ๋าพีนจ๋า
จ๋าจ๋าจ๋า
มีรางวัลให้น้องโดมด้วย
โอ้โห
ครับเป็นเสื้อเผื่อโตนะครับผม
ไซส์ XL
ครับผมเอาไปก่อนอีก8 ปีค่อยใส่นะลูกนะ
ถูกต้อง
ครับผม
มันจะอยู่ถึงวันนั้น
ได้
ไม่
เราสัญญา
อาจจะให้คนอื่นใส่คุณพ่อคุณพี่
ใช่ ถูกต้อง
หรือ
อะไรอย่าง
ลูก
ให้น้องใส่เป็นเดรสไปก็ได้
นี้
เดี๋ยวเรายังไม่แยกเพศน้องตั้งแต่ตอนนี้
โอเค โอเคขอบคุณมากค่ะน้องโด
ขอบคุณมากครับโอ้ยน่ารักมากวันนี้นะ
ม น้องขึ้นหน้าเวทีแล้วลงข้างๆนะ
มีคนถูกต้อง รู้งาน
น้องมีมารยาทที่สุด
น้องรู้งานมากมาก
นึกว่าศิลปิน
นึกว่าศิลปินจริง
แต่ ครับผมจะบอกว่า วันนี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยพี่เหนื่อย
น้องเชื่อ
พี่
มีใครมียาดมบ้างไหมคะแถวนี้
เดี๋ยว ขอพี่นั่งอะไรสักเล็กน้อย
มีเหรอมีไหม
คือน้องช่วยบอกพี่ดีพี่แก่ใช่ไหม
สังขารเริ่มไม่ให้แล้ว
พี่ไม่ได้แก่
น้องจะไม่พูดอะไรมากแต่วันนี้พวกเรา The Star 11 และ 12 และขอเสียงปรบมือให้ The Star 5 ค่ะ
สังเกตจากป้ายไฟได้
ว่า
ใหม่ๆป้ายไฟใหญ่
ครับผม
หลังๆมาเหลือเท่านี้ ประหยัดงบ
ยังดีกว่า
โอเค
ประหยัดงบประหยัดงบ
ไม่มียังดีกว่าไม่มี
ใช่ใช่
ใช่
I love you ยาวค่ะพูดอะไรวะ ครับผมในฐานะที่พี่แก่สุดบนเวทีนี้
ครับ
พี่ยอมรับเลยเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาตังเรารักกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อเรารักกันค่ะ
โอเค เยี่ยมมากครับผม
ห่างกันกี่ปีนะเราอ่ะ
ฮะอุ้ยอย่าพูดดิ ผมเนี่ยอายุ29นะครับพูดตามตรงมาตังอายุเท่าไหร่
17ค่ะ
17ทุกคนครับนับสิครับกี่ปีหนึ่งรอบ ฉันห่างกับน้อง 12 ปีเธอคิดดู
หนึ่งรอบ
ครับผม
เอ็นดูอ่ะ
ผมว่าอย่าเรียกพี่เลยครับ
เรียกพ่อดีกว่าลูก
เรียกพ่อ
เรียกปู่เรียกลุง
เรียกพ่อดีกว่า
เอ็นดูแล้วกัน
เรารักกัน
ครับผมแต่ว่า ในฐานะที่พี่แก่ที่สุดบนเวที
ครับผม
ค่ะ
พี่ขออนุญาตร้องเพลงกับน้องๆเพิ่มขึ้นอีกได้ไหม
ได้เลย
พี่อยากร้องเพลงกับน้องคราวลูกเนี่ยพี่ก็อยากร้อง <laughs> อยากฟังน้องพลีน้องปีนน้องจัมโบ้ร้องเพลงด้วย
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร้องเพลงกับพี่ต่อได้หรือเปล่าเอ่ย
ได
ได้
้ค่ะ
ได้สบายมาก
แน่นอน
สบายหรือ
สบายหรือแต่ประเด็น
เบอร์ปรือ
สบายหรือ
คือทุกคนอยากฟังกันไหมคะ
อ่า
ขอเสียงดังๆอีกทีได้ไหมถ้าอยากฟังนะ
โอ้โห สุดยอด
งั้น ผมขอให้คนแรกร้องก่อนเลย
ค่ะ
คนที่มีความรักมักจะดูเด็กที่สุด ใครเอ่ยใครเอ่ย
ป้า
เดี๋ยวความจริงตา
ไม่จริงเลย
ไม่จริงเลย
ไม่จริง
เด็ก ไม่เด็กเลยนะคะ
เดี๋ยว ทุกคน
ค่ะ
เขาบอกไม่จริงเดี๋ยวฟังเพลงที่เขาร้องแล้วกัน
อ๋อ
ฟังเพลงที่เขาร้องแล้วกัน
เบอร์ใหญ่เบอร์โตทุกคนขอเชิญลงได้แล้วค่ะจะร้องเพลงแล้วค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่คนด้วย
ฝากพรีนด้วยครับ
เพลง